การเรียนรู้แบบผสมผสานหรือ Blended Learning การเรียนรู้แบบผสมผสาน ถือเป็นการเรียนรู้ที่มีการวางแผนการจัดกระบวนการเรียนแบบเผชิญหน้า ที่ใช้วิธีการสอนที่หลากหลาย ผสมผสานกับการเรียนระบบออนไลน์ ที่นำเทคโนโลยีเข้าใช้ให้ผู้เรียนเข้าถึงการเรียนรู้ได้รวดเร็วมากขึ้น ในอดีตที่ผ่านมา กระบวนการเรียนการสอนที่พบเห็นกันโดยทั่วไป จะเป็นแบบครูผู้สอนเข้าสอนนักเรียนที่นั่งรวมกันอยู่ในห้องหนึ่ง อันถือเป็นการเรียนการสอนแบบพบเห็นหน้ากันโดยตรง ต่อมาได้มีการพัฒนารูปแบบการเรียนการสอนที่ทำให้ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง แม้ว่าจะอยู่ไกลออกไป จนในที่สุดก็ได้พัฒนาจนกลายเป็นระบบ e-learning แต่การใช้ e-learning แต่เพียงอย่างเดียว ผู้สอนไม่สามารถสังเกตความเข้าใจของผู้เรียนได้ ดังนั้นจึงได้มีการนำ e-learning มาผสมผสานเข้ากับการเรียนแบบพบหน้ากันในห้องเรียนแบบดั้งเดิม เป็นการเรียนรู้ที่ผสมผสานวิธีการเรียนแบบเผชิญหน้า กับการเรียนรู้ผ่านระบบสื่อคอมพิวเตอร์ออนไลน์เข้าด้วยกัน หลักการและทฤษฎีของการเรียนรู้แบบผสมผสานนั้น อ้างอิงจากทฤษฎีพีระมิดแห่งการเรียนรู้ Learning Pyramid จากงานวิจัยของสถาบัน เอ็น ที แอล มีการระบุไว้ว่าวิธีการเรียนรู้แต่ละวิธี จะทำให้ผู้เรียนสามารถจดจำและเรียนรู้เนื้อหาการเรียนได้มีประสิทธิภาพแตกต่างกัน อย่างเช่น การอ่านจะช่วยให้จำได้ สิบเปอร์เซ็นต์ การฟังจะช่วยให้จำได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และการได้ลองปฏิบัติด้วยตัวเองจะช่วยให้จำได้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ การเรียนออนไลน์เพียงแค่อย่างเดียว จึงอาจไม่ตอบโจทย์การเรียนรู้ในยุคปัจจุบัน เนื่องจากขาดการปฏิบัติจริง และการเรียนในห้องเรียนเพียงอย่างเดียว ก็อาจมีความรู้ไม่ทันสมัย รวมไปถึงขาดสิ่งจูงใจ ให้ผู้เรียนเกิดความอยากรู้อยากเห็นเท่าที่ควร Blended Learning มีสื่อการเรียนรู้ที่หลากหลาย จึงเป็นรูปแบบการศึกษาที่น่าสนใจ เพราะสามารถนำเสนอสิ่งต่างๆ ผ่านสื่อมากมาย พร้อมมีตัวอย่างจริง รวมถึงการลงมือทำกิจกรรมจริงๆ ดังนั้น การเรียนรู้แบบผสมผสานนี้จึงเป็นคำตอบที่ลงตัวที่สุดสำหรับการเรียนแบบใหม่ในยุค New Normal บทบาทของผู้เรียนและผู้สอนในการเรียนแบบผสมผสาน ผู้สอนจะต้องเป็นผู้กำหนดวิธีการสอนแบบต่างๆ โดยมีบทบาทเป็นผู้ฝึก กระตุ้นให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ด้วยตนเอง ส่วนผู้เรียนมีบทบาทสำคัญ คือเป็นผู้ศึกษาหาความรู้ตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ประโยชน์ของการเรียนการสอนแบบผสมผสาน ทำให้การเรียนการสอนมีความสะดวกรวดเร็วในการเข้าถึงบทเรียน และยังช่วยพัฒนาผู้เรียนให้เกิดทักษะทางเทคโนโลยี สารสนเทศ ในการสืบค้นข้อมูลทางอินเทอร์เน็ต ตัวอย่างงานวิจัย การพัฒนาชุดกิจกรรมการเรียนรู้แบบผสมผสาน ร่วมกับการเรียนรู้เชิงรุก เรื่องชนิดของคำ สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จังหวัดปทุมธานี การวิจัยครั้งนี้เป็นการวิจัยกึ่งทดลอง มีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างและพัฒนาชุดกิจกรรม ให้มีประสิทธิภาพตามเกณฑ์ แปดสิบส่วนแปดสิบ และศึกษาความคิดเห็นของผู้เรียนที่มีต่อชุดกิจกรรมการเรียนรู้ กลุ่มตัวอย่างในการวิจัยครั้งนี้ได้แก่ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โดยใช้วิธีการสุ่มหลายขั้นตอน ผลการวิจัยพบว่า ผลการสร้างและพัฒนาชุดกิจกรรมการเรียนรู้ มีประสิทธิภาพเท่ากับ แปดสิบแปดจุดเก้าห้า ส่วน แปดสิบเอ็ดจุดหนึ่งสอง เป็นไปตามเกณฑ์ที่ตั้งไว้ คือ แปดสิบส่วนแปดสิบ ความคิดเห็นของผู้เรียนที่มีต่อชุดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยภาพรวมอยู่ในระดับเห็นด้วยมาก ตัวอย่างแผนการจัดการเรียนรู้แบบผสมผสาน จุดประสงค์และเป้าหมายของการดำเนินงาน หนึ่ง เพื่อพัฒนานวัตกรรม การจัดการเรียนการสอนออนไลน์ วิชาภาษาไทย ด้วยสื่อมัลติมีเดีย สอง เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนได้มีประสบการณ์ใหม่ และฝึกทักษะการใช้เทคโนโลยีในการเรียนรู้ยุคปัจจุบัน สาม เพื่อพัฒนากระบวนการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ วิชาภาษาไทยที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ สื่ออุปกรณ์ที่ใช้ในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ ขั้นตอนการเรียนการสอนออนไลน์ หนึ่ง ครูสร้างห้องเรียนออนไลน์ เป็นช่องทางการติดต่อสื่อสาร โดยใช้แอปพลิเคชัน ไลน์ สอง นักเรียนทำแบบทดสอบก่อนเรียนผ่าน Google Form สาม ครูอธิบาย สนทนาเนื้อหาบทเรียนที่นักเรียนจะต้องได้เรียนผ่าน Google Meet สี่ นักเรียนศึกษาเนื้อหาจากคลิปวิดีโอใน YouTube ห้า นักเรียนทำใบงานแบบฝึกหัดผ่าน Live Worksheet หก นักเรียนทำแบบทดสอบหลังเรียนผ่าน Google Form ประโยชน์ที่จะได้รับ หนึ่ง นักเรียนมีทักษะการใช้เทคโนโลยีมากขึ้น ซึ่งเป็นทักษะพื้นฐานที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สอง นักเรียนสามารถทบทวนและเรียนซ้ำได้ทุกที่ทุกเวลา สาม ครูได้พัฒนาทักษะด้านเทคโนโลยี สารสนเทศเพิ่มมากขึ้น มีสื่อการเรียนการสอนที่ทันสมัย และอำนวยความสะดวกให้ครูในการจัดการเรียนการสอน สี่ มีช่องทางสื่อสารระหว่างครูผู้สอนและผู้เรียนได้สะดวก คติก่อนจบการบรรยายคลิปนี้ สูบบุหรี่สูบไปก็ไร้ค่า ดื่มสุราดื่มไปก็ไร้ผล การพนันเล่นไปก็ยากจน เกิดเป็นคนลดละเลิกจะเบิกบาน
ก็เริ่มไหวหวั่น ชีวิต ขาดคนร่วมฝัน